โอ้โห ขนาดหางด้วนๆนะ โอ้ นี่นะครับ ไงครับผลงานปลายาง Soft Shad ครับ ตัวมันเบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับ
สวัสดีครับผู้กิจวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับแล้วก็ Fishing Gear เทปนี้นะครับสนับสนุนโดยสยามสปูน นะฮะ เทปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไป ตกปลาด้วยการตีเหยื่อปลอมนะฮะก็จะมีที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เป็นปลายาง Soft Shad นะฮะปลายาง Soft Shad เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเดิมทีแล้วสยามสปูนเนี่ยเขา Soft Shad เนี่ยเขาจะออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นไซส์เล็กนะครับ5เซน7เซนตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นขนาด9เซนติเมตร นะครับขนาด9เซน นะครับก็จะอยู่ในแบรนด์ของ Viper นะครับ Viper Soft Shad นะฮะ หนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมี3ตัวมี3ตัวนะครับใน1แพ็คแล้วก็จะมี5สีให้เลือกตามนี้เลยนะครับมาดูกันลักษณะของ เหยื่อปลอมตัวนี้นะครับเป็นปลายางแบบ มีตะกั่วอยู่ด้านในนะครับตรงบริเวณหัวตรงท้องตรงเนี้ย นะฮะก็มีตัวเบ็ดมาให้ในตัวเลยนะฮะเบ็ดนี่ก็จะถ้ากะจากไซส์ดูแล้วเนี่ยผมว่าประมาณสักน่าจะราวๆสัก1 โอได้ นะฮะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยผมชั่งให้ดูตรงนี้เลยนะครับประมาณ14กรัมบอกว่าเกือบ15 กรัมก็น่าจะเป็นเหยื่อที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบ เอาไปทำระยะนะครับเอาไปทำระยะ ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการตกบุฟเฟ่น้ำเช้าน้ำเดือดด้วยนะครับแล้วก็ครั้งเนี่ยผมเอาตัวเนี้ยไปทดลองตกปลากระพงนะครับโอ้แล้วโดนไซส์ใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมาฟังราคาเนี่ยลองไปดู action นะครับเรื่องราวของการตกปลากระพงในทริปนี้กันดีกว่าครับโดยใช้ปลายางตัวนี้ครับ Soft Shad 9 เซนครับ
มาดูกันนะครับวันนี้ใช้เหยื่อ Soft Shad บิดนาวนะครับตัวนี้เป็นขนาด9เซนนะครับมาใหม่ขนาดใหญ่สะใจแน่นอนนะครับอันนี้ใครที่รออยู่นะครับก็ บอกได้เลยว่า มาแล้วนะครับ แอบใช้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับวันนี้จะมาใช้อีก นะฮะ เดี๋ยวมารอชมผลงานกันนะครับว่าวันนี้จะโดนอะไร ครับ วันนี้อยู่บ่อกระพงก็ต้องโดนกระพงดีครับนี่นะฮะดูไซส์นะครับ9เซน ครับหางสีแดงสวยมากเลยมีหลายสีเลย โฉบอ้าวล่อหางขาดไปเลย โดดต่อหน้าตรงนี้ โดดต่อหน้าตรงนี้เลย เอ๊ะเธอมึง เอาแล้ว โดนแล้วนะครับปลายาง อ๋อ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่มาก ดูกัน ชัดๆไหมครับเนี่ยครับนี่นะครับขนาด9เซน นะครับปลายางตัวนี้ Soft Shad นะครับ เอามาดูสภาพกันหน่อย ครับเมื่อกี้โดนชาร์จไปหลอก2ที นะครับตัวแรกนี่ล่อผมหางขาดไปก่อนแล้วตัวแรกนี่น่าจะใหญ่นะครับ ก็เนี่ยฮะยางมันจะนิ่มๆเมื่อกี้ลืมรีวิวให้ดูกันนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบสีแบบคล้ายๆกับเป็นสีเรืองแสงนิดๆนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายสีผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับใครสนใจอยากจะหามาใช้งานก็นะครับก็รีบมีมาติดกล่องผมว่าไม่ผิดหวังนะปลาเนี่ยมันไม่กลัวเหยื่อใหญ่หรอกนะฮะ โอ้ยขนาดหางด้วนๆนะ โอ้ บอกให้เลยว่าตัวนี้นี่ไม่ธรรมดา ตามมา นี้หน่อย โอ้ ตัวนี้น่าจะไซส์สวย ธรรมดาเว้ยตัวนี้วะ ไซส์สวยเลยครับ นี่นะครับ เป็นไงครับผลงานปลายาง Soft Shad นะครับ กลมเบลเลอร์เทอร์เลยเห็นไหมครับ
โอ้โหวันนี้นี่ก็ถือว่าโดนปลากระพงไซส์ค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับ เหยื่อยางเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเวลาโดนกัดเนี่ยมันก็ต้องมีขาดมีอะไรไปบ้างนะครับแต่วันนี้ผมก็ทดลองตอนที่มันขาดแล้วเนี่ยหางด้วนๆผมตีไปเนี่ยไม่มีหางเนี่ยมันก็ยังกินนะครับ ขอให้มันผ่านหน้าแล้วกันเอาจริงนะฮะขอให้มีตัวกันบ่อไหนที่มีตัวนะผมว่าน่าจะกินนะฮะก็จะมาบอกว่าเหยื่อตัวนี้มันน่าใช้นะครับย้ำอีกทีน้ำหนัก 14 ประมาณ 0.8 กรัมอะไรเงี้ยนะฮะประมาณเกือบ15 กรัมความยาว 9 เซนแล้วก็มี 5 สีให้เลือกใช้ตัวนี้ราคานะครับกล่องหนึ่งมี 3 ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ165 หรือ 169 บาทประมาณเนี้ยนะครับสนใจก็สอบถามจากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็เข้าไปในเพจสยามสปูนไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ บ่อหนุ่มนะฮะแล้วก็ขอบคุณสยามสปูนด้วยที่เอา ไอ้เจ้าปลายาง Soft Shad ตัวนี้มาทดลองใช้งานจริงกันขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเรามาโดยตลอดด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าไป subscribe กันใน YouTube นะครับจะได้ชมเรื่องราวและสาระดีๆกับกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ